สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ หายเงียบไปนานหลังจากที่ว่าส่งคุณแฟนนายฝรั่งกลับประเทศอังกฤษแล้วนะคะ ก็ตัวเองก็เข้าไปผ่าก้อนเนื้อที่ขา มันโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กดแล้วก็เจ็บ หมอก็เลยต้องผ่าให้ เพราะว่าถ้าไม่ผ่าก็จะกดเส้นประสาทขา ทำให้เดินไม่ได้ เจ็บตลอดเวลา แล้วขาเป็นเหน็บ ก็ถ้าใครเป็นก็รีบเข้าไปรักษานะคะ จะได้ไม่ทรมาน วันนี้คิดถึงสวน อยู่ห้องห้าวันเบื่อ วันนี้คิดถึงสวนมากเลย ก็เลยออกมา พอออกมาเสร็จแล้วต้นไม้หายหมดเลยค่ะ คุณตา เข้าสวนทุกวันเลย ตัดกิ่งไม้ ต้นไม้ออกหมดเลย แกบอกว่ารก ในต้นไม้ที่ไม่จำเป็นรู้สึกจะตัดทุกอย่างเลย ตอนนี้โล่ง สวนโล่ง ห้าวันนี้สวนโล่งเลยค่ะ ดู อันนี้ต้นพุทราป่า ลูกมันจะลูกเล็กๆ กินแล้วเปรี้ยว แกก็ตัดออกหมดแล้ว อืม แล้วก็มาดูสวนกันนะคะแกจะปลูกพวกฟักทอง อันนี้ต้น ต้นถั่ว แกก็จะทำขุดแปลง ขุดแปลงปลูกถั่ว ปลูกฟักทอง ใต้ต้นไม้ เนี่ยนะคะ แกจะปลูกยาวเลย ลูกชายก็จะเป็นคนเดินรดน้ำ แล้วตอนนี้รด รดมากกว่าเดิมใช่ไหมลูก เพราะว่าแกทำแปลงไปทั่วแล้ว <laughs> หา หาไม่เจอว่าคุณตาเนี่ยเขาปลูกตรงไหนมั่ง อือฮึ วันนี้อากาศหนาวนะคะ สิบเอ็ด องศา แดดออกแล้วยังหนาวเลย ฝั่งโน้นก็คุณตาเผากิ่งไม้แล้วก็ตัดกิ่งไม้เพิ่มเติมอีกแล้ว มะม่วงออกดอกเยอะเลยปีนี้แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ก็มีไอ้ลิ้นจี่จักรพรรดิต้นแค่นี้ คุณตาตัดกิ่งออกเยอะเลย เสียดาย แต่ว่าอะไรไม่ได้ อันนี้ออกดอกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่า เฮ้ย โล่งหมดเลยค่ะ เนี่ยนายฝรั่งเขาชอบมากเลย เขาบอก โอ้ยดีใจจังเลยเดินได้ ไอเรานี่ชอบแบบ รกๆ วันนี้เดินขยเขกเข้าสวน คิดถึงสวน มะม่วงออกดอกกันตึม ก็เดินตามลูกชายรดน้ำ ต้นผักเล็กๆ พวกฟักทองถั่วให้คุณตา เห็นต้นมังคุดไหมนั่นแหละ มังคุดเล็กๆนั่นแหละ ขึ้นละ มังคุดมันรอดละอ๋อโอเค โอเคนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็น ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
แต่ฝักบัวลูกสาวใคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ